ขอบคุณที่ช่วยเหลือ ไม่ว่าชาวเมียนมานะครับ ก็ช่วยผู้คนอ่ะ ก็ขอบคุณ
ไม่ได้ครับ มากันเองครับ มาเพราะอยากช่วยครับ เพิ่งพักผ่อนครับ เพิ่งตื่นมาครับผม เพิ่งทานตะกี้นะครับ เราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะฮะ ก็ต้องค่อยๆทำ ทุกหน่วยงานนะครับ ของภาครัฐและก็เอกชนครับ มากันเองครับ มาเพราะอยากช่วยครับ มาเหมือนกับทุกคนนะฮะ ทั้งทหารทั้งอะไรพวกนี้ก็มาช่วยฮะ
วันแรกผมเริ่มทำงานวันแรกก็คือร่วมงานกับ ทีม ยูซ่าผมแล้วก็ร่วมกันยูปอเต็กตึ๊ง เพชรเกษม
เป็นพม่าชาวพม่าที่แบบ ก็จิตอาสาเพื่อเป็นตั้งเป็นกลุ่มเป็นมูลนิธิช่วย เพื่อช่วยสังคมนะครับมีสามหน่วยงานที่ผมกับทีมเรานะครับ แปลเป็นภาษาเมียนมาให้นะครับ
เป็นการผนึกกำลังนะครับของคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติทุกฝ่ายนะครับ ผมคิดว่าทุกคนมีวัตถุประสงค์เดียวกัน คือเราจะ ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐ เอกชน หน่วยงานราชการต่างๆ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ย ระดมเข้ามาเพื่อพยายามจะทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุด